สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนคือเก่านะครับผมมื้อนี้มาอยู่กับช่องปังปอน Channel ครับพี่น้องครับผม
ปังปอน Channel ค่ะ
มื้อนี้ปอนได้เมนูน้ำตกหมู น้ำตกหมูต้มเนื้อครับพี่น้องครับ
ต้มเนื้อแซ่บๆเลยจ้า
แม่นกัดลูกโดดผักเครื่องเคียง
อืม
ขาดบ่ได้ครับพี่น้อง
ข้าวเหนียวจ้ะ นี่
เอ้ยกล้องก็น้อยขาแม่ พูดล่ะพี่น้องครับผม หิวแล้วครับคืออยากแห้งก่อนจะไปแซ่บๆกับปอนกับน้องไอปอนฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อครับพี่น้องครับผม ไปแซ่บนำกันเลยครับผม
มาจ้าแซ่บๆจ้า
นะ คำแดกแหกหมาน อืม
ถ้าแมลงเยอะต้องขออภัยด้วยนะคะ
แมงเมาแมงเมาพี่น้อง
นั่นจ้ะ มาน้ำฝนจ้ะ
อาน้ำฝน
อืม
มีควันพร้อมเลยผมดังไฟใส่ข้างเลย อืม อืม อืมแบบ โดนๆกินเทื่อ ต้มแซ่บต้มเนื้อใส่เครื่องใน รวมๆกันไปเลยพี่น้องครับผม แซ่บครับพี่น้อง
อืม
อืม
ติดเอ็นนะ
สุดขนาดแล้วแซ่บมหาศาล อืม
อืม ต้มแซ่บก็แซ่บอีหลีจ้ะ
อืม
อืม
มากินข้าวนำกันเด้อครับพี่น้อง ทางไกลทางไกลต่างประเทศมากินนำกันครับ ฝั่งลาวมากินนำกันเลยพี่น้อง อืม
อืม
ลูกข้าวเหนียว ต้มก็แซ่บพี่น้อง เปรี้ยวๆ โอ้ โอ้
อืม หิวเนาะจ้ะ <laughs> หิวไหม
กินไปก่อน กินไปจนเฒ่านำกันพุ่นล่ะ <laughs> ผู้เฒ่าผู้แก่นั่งกินข้าวนำกันเถียงกัน อยู่เถียงนา นั่งกินข้าวเถียงนาสบาย สองเฒ่าตายาย นั่งเปิดวิทยุฟัง
อืม
เปิดไปเปิดมาไปเจอคืนหนึ่งนะ สั่งสั่งแล้วก็สั่งคนสอบมันวะ <laughs> วิทยุห้องขึ้น เมียก็เลยว่าห้วยเฒ่า มันห่วงด่าเจ้าว่าซั่นสั่งสั่งเจ้าซ้อมมันหลายว่าซั่น เมียเลยได้เตะวิทยุลง ตารางเถียงนาแล้ว วิทยุมันก็เลื่อนไปอีกแล้วเลื่อนขึ้นไปอีก บ่บ่เป็นหยังดอกมันวะ <laughs> เมียก็อยู่ผัวเดียวเฒ่าห้วย ย่อเย้ยเจ้าว่าซั่น ลงไปนำมันแม่ว่าซั่น ทั้งผัวก็ลงไปเตะวิทยุแล้ว <laughs> เตะลงน้ำมาแล้วบัดนี้ วิทยุลงน้ำแล้วมันก็เปลี่ยนคลื่นนี่ติ หนาวจะตายอยู่แล้วมันว่า <laughs> เออจะตายอยู่แล้ว
เหตุเกิดจากวิทยุนะ
เขาห่วยไม่ย่อเย้ยเจ้าอีกว่าซั่น ทั้งผัวบ่ยอมทั้งผัวเมียยุผัวผัวก็จัดไปอีกแล้ว นำลงไปในน้ำไปตีมัน ตีมันคาน้ำเนาะตีวิทยุ ดึกมันลงมาเนาะ ดึกขึ้นฟังบัดนี้เอาค้อนทุบ มันก็เปลี่ยนคืนอีกดิบัดนี้
อ้าวนึกว่าสิมิด
ฆ่าฉันให้ตายดีกว่ามันวะ
มันมันเป็นเรื่องเล่าเหรอ
อืม อืม ฆ่าฉันให้ตายดีกว่ามัน ค้อนแล้วทุบเอาบ่ยั้งบัดนี้ <laughs> อู้
มีแหงรู้จักมันเนี่ย
คันแท้น่ะ สุดยอด โอ้ บกไปเครื่องแล้วครับ <laughs> กินเพลิน อืมจบ
อืม สุดยอดจ้ะแซ่บมหาศาลค่ะ
อืม โอ้แบบ
แมงมันหลายเนาะ มาน้ำฝนจ้ะ
แมงเม่า ว่าบ่ได้แล้วธรรมชาติของ ธรรมชาติของมัน อืม กินอย่างแซ่บ
ผักกรอบมากเลย
เว้านัวหัวม่วนเนาะพี่น้องเนาะ กินข้าวแซ่บๆ
อืมอยากกินน้ำตินี่
อืม
ประมาณทับเงิน
อืม โอ้แซ่บ
เปียกไปเลยนะ
อืม
อืมขออภัยเด้อจ้ะเพิ่นเป็นคนเหงื่อหลาย อากาศมันก็ร้อนแรงจ้ะ อยู่ทางพู้นก็ดูแลสุขภาพนำเด้อจ้ะ อากาศเปลี่ยนแปลงช่วงนี้เดี๋ยวร้อน
แม่น
เดี๋ยวพายุเข้า
แม่นครับ
เดี๋ยวอยู่ซื่อซื่อก็หนาว <laughs> เมื่อวานก็ฝนตกเบิดมื้อจ้ะ
โอ้เครื่องในกินง่ายๆนะ
อืม
เมนูนี้เป็นเมนูที่หลายคนขาดบ่ได้บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะลาบขมต้มแซ่บก้อยบักนาวก้อยคอหมูย่างน้ำตกหมูนี่ขาดบ่ได้ครับพี่น้องบ่ว่าจะไปเฮ็ดงานทางใดก็บ่ลืมกับข้าวแนวนี้อืมข้าวเบิดพอดีฮ้อนอ้าวอิ่มแล้วครับพี่น้องข้าวเหนียวสุดยอดสดสองถ่ายก่อนจะคำโอ้แล้วลูกโดดเข้าไปกะเต็มลำประเกนหัวแตกแล้วอืม อิ่มแล้วครับพี่น้องครับ สิได้ลากันเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ปอนกับน้องไอก็ฝากความแซ่บแบบซ้ำนี้นะพี่น้องครับ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งดิ้งดิ้งให้ปังปอนได้ด้วยครับพี่น้องครับผมมื้อนี้ผมสองคนขอตัวลาไปก่อนพอกันพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า